ผู้กำกับพูดถึงความท้าทายในการสร้างภาพยนตร์เรื่อง tron ares โดยโยคิมรอนนิงได้เปิดเผยผ่าน production note ของภาพยนตร์เอาไว้ว่า ผมอยากจะสร้างสิ่งใหม่แต่ยังคงให้ความรู้สึกที่คุ้นเคย สิ่งที่ดึงดูดผมเข้าสู่โปรเจกต์นี้ มันคือการผสมผสานกันระหว่างความเป็นดิจิทัลกับโลกแห่งความเป็นจริงครับ การมีโปรแกรมมาปรากฏตัวในโลกแห่งความเป็นจริง มันเป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับผม มันเป็นอะไรที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน รวมไปถึงไอเดียในการตามหาความหมายของการเป็นมนุษย์ของแอริส มันก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆด้วยนะครับ ตัวหนังเนี่ยมันจำเป็นต้องเข้าถึงอารมณ์ของผมให้ได้ มันต้องมีหัวใจ และผมก็ต้องทำให้มันถูกต้อง เพื่อให้ตัวละครเหล่านี้น่าสนใจครับ ผมจำเป็นต้องรู้สึกเชื่อมโยงกับพวกเขาให้ได้ แม้มันจะเป็นเรื่องของโปรแกรม AI ที่นอกข้อก็ตามครับ โดยส่วนตัวแล้ว ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องนี้ในแง่มุมของ AI เลยนะครับ แต่สำหรับผมแล้วมันคือเรื่องของการเดินทางของ Ares เพื่อจะค้นพบความหมาย และสิ่งที่ทำให้เขาเป็นมนุษย์ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันคือการค้นหาคำตอบของเรื่องเหล่านั้นครับ